สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่พริกไทยดำสตูดิโอถึงแม้ว่าโลกของเราจะมีการค้นพบและการสำรวจสถานที่ต่างๆได้เยอะแยะไปหมดแต่มันก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งซึ่งในความเป็นจริงยังมีพื้นที่อีกโคตรเยอะที่เหล่านักสำรวจยังไม่เคยเจอโดยเฉพาะใต้ก้นทะเลเพราะเนื่องจากยิ่งดำลงไปลึกมันจะยิ่งมีแรงดันอากาศที่สูงสูงเรียกได้ว่าร่างกายระเบิดได้อะเพราะว่าเมื่อก่อนอุปกรณ์และเทคโนโลยียังไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่แต่ว่าในปัจจุบันนี้สามารถดำลงไปได้อย่างสบายๆเลยโดยในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกท่านไปรับชมสัตว์ลึกลับชวนน่าขนลุกที่ซุกซ่อนตัวใต้ก้นมหาสมุทรที่เหล่านักสำรวจสามารถค้นพบได้ในความลึกกว่า 4 กิโลซึ่งมันจะน่าตื่นเต้นและสนุกขนาดไหนไปรับชมในอันดับที่ 1 กันได้เลยแต่ก่อนจะไปรับชมผมขอคนละ1ไลค์ได้ไหมกดเลยกดเลยอ่ะ อันดับที่ 1 แมงมุมทะเลขายาวเฟื้อย ใครที่เป็นโรคกลัวแมงมุมถ้าขืนดำน้ำลงไปดันไปเจอแมงมุมขายาวอีกคงต้องตกใจกันไปข้างหนึ่งแน่ๆเพราะเนื่องจากแมงมุมสายพันธุ์นี้มันได้อาศัยอยู่ใต้ท้องทะเลจุดเด่นจะมีขาที่ยาวข้างหนึ่งประมาณ 25 เซนกันเลยโอ้โหเกือบ 1 ฟุตอะและทุกคนเชื่อหรือไม่ว่าแมงมุมสายพันธุ์นี้มันได้อาศัยอยู่บนโลกตั้งแต่ 600 ล้านปีที่ผ่านมาแน่ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีความสวยงามและก็น่ารักในเวลาเดียวกันใครจะรักก็รักไปแต่ผมกลัวเห็นตัวเล็กขนาดนี้ทุกคนเชื่อหรือไม่ว่ามันคือสัตว์นักล่าที่ชอบกินเนื้อเยื่อสัตว์อื่นเป็นอาหารในส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่แถวทะเลแคริบเบียนรวมไปถึงมหาสมุทรอาร์กติกเวลาที่มันเดินเคลื่อนที่มันเหมือนปีศาจในหนังเลยอะดูโยกเยกโคงเคง มาต่อกันด้วยอันดับที่ 2 กันเลยปลาไหลกูเปอร์ชื่อโคตรเท่ แค่เราเห็นหน้าตาของปลาสายพันธุ์นี้หลายคนนะครับผมเชื่อเลยว่าต้องแอบสงสัยกันบ้างแหละว่าหน้าตามันเหมือนปลาอะไรวะเนี่ยโคตรจะพิลึกโดยที่ปลาสายพันธุ์นี้มันจะอาศัยในระดับความลึกประมาณ 1,800 เมตรหรือเทียบเท่า 1.8 กิโลโอ้โหลึกจริงๆลักษณะของลำตัวจะมีความเรียวยาวสีดำไม่มีเกล็ดเหมือนปลาตัวอื่นเรียกได้ว่าจับไปลื่นไปคล้ายๆปลาไหลบ้านเรานั่นแหละแต่เมื่อยามมันโตเต็มวัยลำตัวนะครับอาจยาวได้ถึง 2 เมตรกันเลยซึ่งนั่นก็ยังไม่ใช่ความทึ่งของเจ้าปลาไหลกันเปอร์เพราะเนื่องจากมันนะครับสามารถแปลงร่างได้ด้วยเอาสีเท่ไปใหญ่ในเวลาที่มันเจอเหยื่อหรือว่าศัตรูมันจะเปลี่ยนรูปร่างเพื่อข่มขู่ฟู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 เหมือนงูอะไรประมาณนี้แหละมั้งและถ้าเราสังเกตมันจะมีขากรรไกรที่ใหญ่กว่าลำตัวใหญ่แบบโคตรใหญ่อะและขากรรไกรของปลาไหลกันเปอร์มันสามารถขยายกว้างได้ด้วยเพื่อเขมือบเหยื่อที่ตัวใหญ่กว่ามันนี่มันงูผสมปลานี่หว่า อันดับที่ 3 ฉลามกอบลิน เจ้าฉลามกอบลินเป็นสายพันธุ์ปลาดึกดำบรรพ์ที่ได้ครอบครองฉายาว่าเจ้าไดโนเสาร์มีชีวิตคือหน้าตาของมันนะครับเหมือนสัตว์สมัยก่อนในยุคเมื่อ 600 ล้านปีที่ผ่านมาโดยฉลามสายพันธุ์นี้มันจะอาศัยในความลึกตั้งแต่ 300 จนถึง 1,200 เมตรในส่วนใหญ่มันจะอาศัยอยู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกไปจนถึงมหาสมุทรแอตแลนติกที่ออสเตรเลียอ่าวเม็กซิโกรวมไปถึงโปรตุเกสด้วยในส่วนความโดดเด่นของเจ้าฉลามกอบลินหน้าตานะครับค่อนข้างพิลึกหน่อยมันจะมีจมูกที่ยาวๆซึ่งจะมีรูปร่างคล้ายกับใบมีดจะทำหน้าที่ปล่อยกระแสไฟไว้คอยตรวจจับเหยื่อเพื่อออกล่าลำตัวจะมีหนังที่หนาหนาจะออกสีชมพูนิดๆโอ้โหสีซะไม่น่ากลัวเลยและถ้าเราสังเกตมันจะมีฟันที่ยื่นออกมาดูแหลมคมไม่อยากเข้าใกล้กลัวมันจะกัดเอาอะในส่วนตัวที่โตเต็มวัยมันอาจมีขนาดความยาวได้ถึง 3.3 เมตรในส่วนของน้ำหนักหนักไม่ต่ำกว่า 160 กิโลกรัมกันเลยตัวใหญ่เอาเรื่องอะเนี่ย อันดับที่ 4 หมึกแวมไพร์ แค่ฟังชื่อสัตว์สายพันธุ์นี้หลายคนนะครับอาจจะขนลุกผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะโดยหมึกแวมไพร์เป็นสัตว์ที่มีอายุกว่า 200 ล้านปี ซึ่งเป็นหนึ่งสิ่งมีชีวิตที่ยังหลงเหลืออยู่มาจนถึงปัจจุบัน โดยรูปร่างหน้าตาของเจ้าหมึกแวมไพร์ค่อนข้างจะออกแนวน่ากลัว มันมีผังผืดเชื่อมต่อกันระหว่างหนวดทั้ง 8 เซนใช้สำหรับการเคลื่อนที่ว่ายไปมา และดวงตาจะมีสีแดงก่ำรวมไปถึงลำตัวด้วยหมึกสายพันธุ์นี้มันชอบอยู่ใต้ท้องทะเลลึกตั้งแต่ 300 เมตรไปจนถึง 1,300 เมตรกันเลย ลึกได้ใจ ถ้าเราสังเกตนะครับลำตัวจะมีการเรืองแสงด้วย ซึ่งประโยชน์ของแสงนี้จะใช้ป้องกันตัวจากสัตว์ใหญ่ด้วยการใช้แบคทีเรียในการผลิตแสงนี้ขึ้นมา โอ้สุดยอดไปเลยอ่ะเจ้าหมึกตัวนี้มันล้ำอนาคตจริงๆ ในส่วนตัวที่โตเต็มที่มันมีความยาวเกือบ 28 เซนติเมตรดูไปดูมานะครับน่าจับมากินจังเลย ตัวมันอ้วนดี มาต่อกันด้วยอันดับที่ 5 กันเลย หมดแรงปลาหมาป่าแห่งทะเลลึก เจ้าปลาหมาป่าเป็นสัตว์ที่มีหน้าตาพิศวงออกแนวหลอนๆน่ะมันชอบอาศัยหลบตัวตามโขดหิน จึงทำให้หาตัวได้โคตรจะยากมันจัดเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ปลาดึกดำบรรพ์ที่อยู่บนโลกกว่า 50 ล้านปีที่ผ่านมา โดยเจ้าปลาหมาป่ามันจะมีขนาดหัวที่ใหญ่ใหญ่และก็มีขนาดปากที่ใหญ่ตามด้วย หน้าตานะครับมีรอยเหี่ยวย่นคล้ายกับคนแก่เลย และมีฟันอันแหลมคมนิสัยดุร้ายหน้าตาน่ากลัวแถมยังดุอีกอย่าเข้าใกล้เชียวล่ะสัตว์ที่มันชอบกินนะครับจำพวกเม่นทะเลและสัตว์น้ำจำพวกมีเปลือกเพราะเนื่องจากปลาสายพันธุ์นี้มันชอบแทะ จึงทำให้มันได้ฉายาว่าเจ้าปลาหมาป่านั่นเอง โดยส่วนใหญ่จะถูกพบในมหาสมุทรแปซิฟิกเมื่อมันโตเต็มที่จะมีขนาดลำตัวยาวได้ถึง 112 เซนติเมตรน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ 20 กิโลกรัมเรียกได้ว่าใหญ่เติบซึ่งขนาดฟันที่แหลมคมและใหญ่ถ้ามันได้กัดขึ้นมา ผมรับประกันเลยว่ามันไม่ยอมปล่อยง่ายๆแน่นอน อันดับที่ 6 ไอโซพอดชื่อโคตรล้ำ เจ้าไอโซพอดเป็นสัตว์จำพวกครัสเตเซียนกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่ใต้ท้องทะเลลึกเกือบ 1 กิโล ในบางครั้งลึกลงไป 2 กิโลยังเคยเจอ มันมีขนาดลำตัว 19-36 เซนติเมตร น้ำหนักเฉลี่ยประมาณ 1.7 กิโลกรัม ตัวไม่ใช่เบาๆวะเนี่ย โดยทั่วไปมันชอบกินเนื้อ รวมไปถึงซากปลาที่ตายแล้ว ในเวลาที่มันเดินจะเคลื่อนไหวโคตรช้า ลำตัวนะครับจะเป็นปล้องๆ ดูแล้วน่าชวนขนลุก มีหนวด 2 เส้นที่ด้านหน้า มันทำหน้าที่คล้ายกับเรดาร์ในการตรวจหาเหยื่อ แค่เรามองเผินๆนะครับก็ดูออกเลยว่าหน้าตาของสัตว์สายพันธุ์นี้มันดูดึกดำบรรพ์มากๆ ซึ่งมันก็มีชีวิตมาตั้งแต่ 300 ล้านปีก่อนนู่นเนี่ยและทุกคนเชื่อหรือไม่ว่าเจ้าไอโซพอดเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่สามารถปรับตัวได้อย่างดีเลย และที่สำคัญเลยก็คือมันเป็นสัตว์ที่มีความอดทนและอึดมากเพราะเนื่องจากมันสามารถอดอาหารได้ยาวนานกว่า 5 ปี โอ้มันเกินไปเปล่าเนี่ย อดได้ไงนานขนาดนี้ มาต่อกันด้วยอันดับที่ 7 กันเลยปลาแองเกิล ใต้ท้องทะเลที่ลึกลงไปแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ส่องไปไม่ค่อยจะถึงด้านล่างนะครับค่อนข้างจะมืดธรรมชาติจึงถือกำเนิดปลาสายพันธุ์นี้ขึ้นมานั่นก็คือเจ้าปลาแองเกิลนั่นเอง <laughs> ซึ่งปลาสายพันธุ์นี้มันจะอาศัยในความลึกประมาณ 200 เมตร ก็ถือว่าลึกใช้ได้ ลักษณะโดยรวมจะมีหัวที่ใหญ่และฟันคมลำตัวจะมีสีเทาเข้ม ซึ่งจะมีเฉพาะตัวเมียที่สายเบ็ดนะครับสามารถเรืองแสงได้ด้วยการใช้แบคทีเรียล้ำอนาคตอีกแล้วสิ่งที่เรืองแสงประโยชน์ของมันก็มีเด้อโดยการใช้ล่อเหยื่อนั่นเอง สภาวะด้านล่างนะครับค่อนข้างจะมืดพอมีติ่งแสงไฟอะไรหน่อยปลาส่วนใหญ่ก็จะว่ายเข้ามาพอใกล้เข้ามาปุ๊บมันก็งับกินเลย และสิ่งที่พีคที่สุดเลยก็คือเจ้าปลาแองเกิลนะครับมันสามารถกินเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวของมันได้เพราะเนื่องจากกระเพาะของปลาแองเกิลสามารถยืดหดปรับเปลี่ยนขนาดไซส์ได้สุดยอดโคตร อันดับที่ 8 หมูทะเล เจ้าหมูทะเลเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับปลิงทะเล มีปากที่คล้ายกับจมูกหมู ในส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก มหาสมุทรนี้สัตว์แปลกโคตรเยอะ อยากลองไปดำเล่นสักครั้งหนึ่งจังเลย ในส่วนความลึกที่มันอาศัยอยู่จะลึก 1-5 กิโล ลักษณะเด่นของหมูทะเล จะมีขนาดลำตัวที่อ้วนอ้วนมีผิวสีชมพูสวานแหวว สามารถยืดหยุ่นได้ น่าไปจับไปจิ้มจังเลย และด้านบนของลำตัว จะมีติ่งเนื้อที่คล้ายกับเส้นหนวด มันทำหน้าที่ในการหายใจ รวมไปถึงใช้ในการเคลื่อนไหวด้วย และมันจะมีปากที่คล้ายกับจมูกหมู ขานะครับดูอ้วนป้อม จะออกแนวท้วมใหญ่คล้ายกับโดเรมอน ยิ่งมองยิ่งน่าฟัดน่าเหวี่ยง ในส่วนอาหารที่มันชอบ ในส่วนใหญ่จะกินซากพืชซากสัตว์ที่ปะปนในโคลนของพื้นทะเล มันช่างกินง่ายอยู่ง่ายจริง ๆ อันดับที่ 9 หนอนซอมบี้ล่ากระดูกเฮ้ยขนลุก ใครที่ชอบดูหนังแนวซอมบี้ สัตว์ในอันดับนี้คงถูกอกถูกใจใครหลายคนแน่นอน โดยเจ้าหนอนซอมบี้ ถึงแม้มันจะมีขนาดตัวที่เล็กกระจิ๋วหลิว ยาวเพียง1ใน 3 นิ้วเอง แต่มันสามารถกินกระดูกที่มีขนาดโคตรจะใหญ่ให้ราบคาบไม่มีชิ้นดีได้อะซึ่งกระดูกดังกล่าวก็ไม่ใช่กระดูกของสัตว์ธรรมดา แต่เป็นกระดูกของปลาวาฬหนอนซอมบี้แม่งเล่นของใหญ่เฮ้ย เห็นเงียบๆนะครับแม่งฟาดเรียบเลย ซึ่งหนอนสายพันธุ์นี้มันจะไม่มีปากและก็ไม่มีกระเพาะ แล้วมันจะกินไงล่ะทีนี้ หลายคนที่ฟังนะครับไม่ต้องเป็นห่วง โดยเจ้าหนอนซอมบี้มันจะสร้างกรดขึ้นมาเพื่อย่อยสลายกระดูกและใช้การดูดซึมแร่ธาตุจากโปรตีนและไขมันที่มันได้ จากการย่อยสลายกระดูกและก็มีตัวช่วยจากสัตว์โลกน่ารักก็คือแบคทีเรียที่มาช่วยในการย่อยโปรตีนและไขมันนั่นเอง และผมก็เชื่อเลยว่าหลายคนนะครับดูคลิปไปอาจจะงงว่าไหนมันคือหน้าตาของเจ้าหนอนซอมบี้กันแน่ สรุปนะครับคือเจ้าหนอนซอมบี้มันจะไม่มีใบหน้ารวมไปถึงกระดูกด้วย มาต่อกันด้วยอันดับที่ 10 กันเลย อันดับสุดท้ายแล้วอีแอมฟิพอดสัตว์ที่ไร้กระดูกสันหลัง เจ้าสัตว์ในอันดับที่ 10 นี้เป็นหนึ่งในสัตว์ที่ค่อนข้างจะประหลาดที่เห็นก็คงต้องนึกถึงภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาวหรือสัตว์จำพวกปรสิตที่เข้ามาครองร่างมนุษย์ โดยเจ้าสัตว์สายพันธุ์นี้เป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังลำตัวนะครับใสกิ๊กเลย จะมีขนาดลำตัวที่เล็กนิดเดียว แต่ทว่าความโดดเด่นของมันก็คือกล้ามนะครับที่มีความแข็งแรงมาก ไม่น่าเชื่อสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังมันจะแข็งแกร่งได้ไงอะโดยที่มันนะครับสามารถใช้กล้ามนี่แหละไปบุกโจมตีสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังแบบไม่หวั่นเกรงเลย และตัวของมันก็มีความประหลาดอยู่ มันสามารถเป็นที่รับเลี้ยงเด็กอนุบาลซึ่งหมายถึงตัวอ่อนเพื่อสืบพันธุ์ต่อไปได้ด้วย เอ๊ะหรือว่าสัตว์สายพันธุ์นี้มันอาจจะเป็นพวกเอเลี่ยนจริงๆก็ได้